สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Honda Wave ครับคันนี้ก็ เบรกหลังไม่อยู่นะครับผม คันนี้ก็ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกเองนะครับผม แล้วก็ขี่ไปแล้ว เบรกลื่นนะครับเบรกไหลครับ กดยังไงก็แข็งทื่อไม่นิ่มนวลนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูว่าเกิดจากอะไรนะครับผมเดี๋ยวผม ขออนุญาตถอดล้อหลังออกมาดูก่อนนะครับว่า ผ้าเบรกเขาเปลี่ยนมาใหม่จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าโกหกช่างนะครับ ผ้าเบรกก็เปลี่ยนมาใหม่จริงๆนะครับผม นี่นะครับผม ก็เป็นผ้าเบรกของแท้อย่างดีนะครับ ครับเดี๋ยวเราถอดมาดูครับว่า เขาได้อัดจระบีหรือใส่น้ำมันหรือเปล่านะครับผม ก็เป็นผ้าเบรกใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามา แก้ปัญหากันง่ายๆนะครับผม ครับตัวนี้ก็ เขาไม่ได้หยอดน้ำมันแล้วก็ทำความสะอาดพวก คราบฝุ่นพวกไอ้ผงคาร์บอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ภายในดุมนะครับผม ก็มีเศษ ผ้าเบรกนะครับติดอยู่เยอะแยะ ทำให้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วไม่อยู่นะครับเดี๋ยว เราจะมาทำความสะอาดกันนะครับผม ใช้แปรงนะครับทำความสะอาดผงคาร์บอนออกก่อนนะครับผม
80 บาทครับ เอาแค่ทุกท่านนะครับเด้อคุณปล่อยลูกแปดปากคุณ แต่คุณอาเอาแต่บาวเมาแต่รอคุณโหลเรียกแค่ทุกการครับสื่อสตรอเบอรี่
แล้วก็ ฉีดสเปรย์ใส่ ไอ้เจ้าขา ครับ กดเบรกนะครับผม ถ้าใครไม่มีสเปรย์ก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เราไม่ได้หยอดน้ำมันมันก็ จะเบรกแข็งนะครับผมเบรกแข็งเบรกทื่อแล้วก็ไม่ค่อยดีดนะครับผม ก็ต้องมาหยอดน้ำมันหล่อเลื่อนกันนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกตัวนี้ก็มีรอยเสียดสีนะครับเราก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับผม ขัดให้หน้ามันหยาบนะครับ แล้วก็ภายในดุมนะครับผม เราก็ใช้กระดาษทรายนะครับผม ครับคราวนี้เราก็มาใส่ผ้าเบรกแล้วก็ลองเบรกดูนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับคราวนี้ ครับให้เราหยอดน้ำมันใส่ ตัวก้ามเบรกตัวในด้วยนะครับผม ตัวขาเบรกนะครับ เพิ่มความหล่อลื่น
ถ่ายทอดสดค่ะ มันมีช่อง มันมีทีวีของเพิ่นสถานีทีวี
ครับคราวนี้เราก็มาลองเบรกนะครับคราวนี้ ก็รับรองอยู่ 100% นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
ให้ใจผู้ใดเห็น